สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับพวกเรา 3 คนทีมงานแดนเซอร์ทีเคแดนพิษณุโลกอีกแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะมาซ้อมเต้นกันค่ะ
ใช่ค่ะ ทุกๆเย็นนะคะ พวกเราก็จะมีกิจกรรมกันนะคะ ก็คือซ้อมเต้นกันทุกๆเย็นนะคะ เพื่อที่จะมีสเต็ปมีท่าใหม่ๆนะคะ เพื่อฤดูกาลหน้าใช่ค่ะ
ก็จะได้พัฒนาค่ะ
ใช่ค่ะ
ฤดูกาลหน้าเราจะได้โชว์ประสิทธิภาพของเราอย่างเต็มที่นะคะ ก็ได้จะมีแบบท่าใหม่ๆ เพลงใหม่ๆ อะไรมา เราก็จะได้ใช้ท่าที่เราซ้อมเนี่ยอย่างเต็มที่เลยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะได้แบบมีท่าใหม่ๆ
ใช่ค่ะ
สวยๆ เลิศๆ เอาไว้ชมกันนะคะ
หรู
แต่ว่าพวกเราขาดอย่างหนึ่งคือเรายังไม่ได้ซ้อมเลยคือสเต็ปว่างนะคะ ช่วงเพลงสตริงอย่างเงี้ยนะคะ
เพลงอะไรดีอะ
ๆเพลง
เพลงสตริงใหม่ๆ ที่ออกมานี่เรายังไม่มีท่าไหนบ้างนะ
เออเพลงนั้นไง
เพลงอะไรอะ
อะไรนะที่มันร้องว่าตายทั้งเป็น
อ๋อ เพลงตายทั้งเป็นนั่นแหละ
อ๋ อใช่
โอเค เออ ตายทั้งเป็นเราก็ยังไม่มีท่าเลยเนาะ
ใช
ใช่ค่ะทุกค่นก็คือเนี่ยเพลงเนี้ยคือบางหลายๆวงอะเล่นกันแล้วนะคะ แต่ว่าเราอะยังไม่มีท่าเลยแล้วเราก็ไม่รู้เราจะเอาท่าไหนมาใส่นะคะ
ใช
ใช่
วันนี้นะคะ
่
พวกเราสามคนก็เลยจะมาทำคอนเทนต์คิดท่าเพลงนี้กันนะคะ ว่าพวกเราจะซ้อมกันออกมาเป็นยังไงนะคะ
อุ้ยเอ็ง เขาไปเจอท่าท่อนฮุกเพลงตายทั้งเป็นมาว่ะ ใน TikTok อ่ะเฮ้ยเราเอาท่านี้มาใช้ไหม
ได้
เอาท่อนฮุกอะมันมีแค่ท่อนฮุกอะตรงเนี้ย เนี่ยมันเต้นได้
ได้
เดี๋ยวมันเต้นยังไงเดี๋ยวซ้อมแป๊บนึง
สอนหน่อยสิสอนหน่อยสิ
แป๊บนึงนะ เก็บท่าก่อน
งั้นหนูหาท่อนนั้นก่อนท่อนร้อง
เอาท่าไหนดีวะ
อุ้ยได้ละ
ได้แล้ว
ท่อนฮุกได้ละ
โอเคเดี๋ยวเราซ้อม
อ่ะเดี๋ยวเอาท่อนฮุกก่อน
อ่ะโอเค
แต่ว่าท่อนร้องเรายังไม่ได้เดี๋ยวค่อยคิด
เออ อ่ะ
นี้นะ ตายทั้งเป็น
ตา
ช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นานหัวใจคงจะโดนถ่านไฟลักเผาแหลกลาน
อ๋ออย่างงี้อ๋อท่านี้นะ
ใช่ท่า
อ๋อ
TikTok
อุ้ยท่า TikTok เลย
เลิ
ใช่
ศ
อ่ะเอาใหม่นะ
เอาสาม
เอาตั้งแต่ท่าแรกเลยก็ได้
ตายทั้งเป็นช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นานหัวใจคงจะโดนถ่านไฟลักเผาแหลกลาน
นี่
นอนไม่นอน
อ๋อ
อ๋อนอนไม่นอนไม่
ไม่ นอนไม่เกียมตายทั้งเป็น
เฮ้ยได้
เออได้อยู่
แล้วก็ถ้าหากจะทิ้งกันไปเดินสองรอบแล้วก็บิด
หนึ่ง อ๋อบิดมือได้
ฉันนะรอวันที่ฉันนั้นตายซะก่อนสามรอบแล้วก็
แล้วก็
ที่ไหนยังไงเมื่อไรจะ
อ๋อสามรอบ
สามรอบแล้วก็อย่างนี้
ไปพบใครไม่ว่านี่สองรอบแล้วก็ขอร้องเธออย่าพึ่งไป ได้ไหม
ได
ได้้
เออ
เฮ้ยเอามาอีกรอบเลยปะ
ได้อ่ะ
เออสามสี่
ตายทั้งเป็นช้ำค ครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นาน หัวใจคงจะโดนถาดไฟรักเผาแหลกลาน นอนไม่เกรียมตายทั้งเป็น จะหากจะทิ้งกันไป ช้านิดแล้วรอวันที่ฉันนั้นตายซะก่อน ที่ไหนยังไงเมื่อไรจะไปพบใครไม่วอนวันนี้เธออย่าเพึ่งไป
เธออย่าเพึ่งไป เออ
ได้แล้วท่อนนี้แต่
ได้
แล้วอีท่อนแรก
ว่า ท่อนแรกเดี๋ยว
ถ้าร้องท่อนแรกอ่ะ
ท่อนฮุกเราได้แล้วนะคะทุกคนแล้วเรามาดูท่อนร้องกันนะคะ
มันร้องว่าอะไรนะ
ว่าเราจะได้กันหรือเปล่า
เสียเงินทองไม่ตาย
ก็คือ
เราจะเอาท่าไหนดีวะ
เราจะต้องคิดท่ากันนะคะว่าเราจะเอา
เออท่านี้แม้ท่าเก่าเราอ่ะ
ท่าเก่า
ท่าไหนนะคะเราไปรอชมกันค่ะ
เพลงไพ่นม
เจี๊ยบ
ท่าเก่าเพลงไพ่นมอ่ะ
ท่าเก่าเพลงไพ่นมมาเราไม่ได้ใช้ปะ
เอ
มีวงไหนเล่นด้วย
อ เออใช่ใช่
เริ่มต้นแต่มันจะเป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยว มันเป็นอย่างนี้ปะ
ใช่
วิถ้าเราลองใส่นะแป๊บนึงนะ
เออ
เสียเงินทองไม่ตายหากจะหามันคงไม่สายแต่ถ้าเสียเธอไปจะตายโดดคนหัวใจล่มละลายคงคิดถึงคนหนึ่งแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแค่เราสุขที่ไหนวันแรกไม่เอาโดนทิ้งเมื่อไรต้องเช้า
เออ เฮ้ยอย่างนี้
ลืมมาไม่ได้เต้นนานอ่ะ
ก็เต้นโอ้
อ่ะ
เอาสิเสียเงินทองไม่ตายหากจะหามันคงไม่สายแต่ถ้าเสียเธอไปจะตายโดยคนหัวใจล่มละลายคงคิดถึงคนหนึ่งแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแค่เรา
ไม่เดี๋ยว เดี๋ยว
ฮะ
สับสนอะเดี๋ยวนะมันต้องยังไงก่อนนะ
มัน เป็นอย่างนี้ไง
มันต้อง
มันต้องบิดอย่างนี้
บิดนี้ก่อนนะ
ใช่
เดี๋ยวนะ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 
มันจะเป็นอย่างนี้1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8
เออได้ได้
ได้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 
แล้วก็ บิดนี้เนาะ
เออบิดนะโอเค
โอเคอ่ะ
3 4
เสียเงินทองไม่ตายหากจะหามันคงไม่สายแต่ถ้าเสียเธอไปจะตายโดยคนหัวใจล่มละลายคงคิดถึงคำหนึ่งแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแค่เราสุขที่ไหนมาแลกไม่เอาโดนทิ้งเมื่อไรต้องเช้าตายทั้งเป็นช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นานหัวใจคงจะโดนถาดไฟลักเผาแหลกลานนอนไม่เกรียมตายทั้งเป็น ถ้าหากจะทิ้งกันไป ช้านิดตารอวันที่ฉันนั้นตายซะก่อนที่ไหนยังไงเมื่อไรจะไปพบใครไม่วอน วันนี้เธออย่าพึ่งไป
เฮ้ย
เฮ้ยได้แล้ว
เฮ้ยได้
ได้นะ
ได้ว่ะโอเค
เข้า
เลิศ
ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็ได้ท่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ได้ท่าแล้วนะคะ
ก็คือเราเอาสเต็ปที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ลองเอามาใส่เพลงนี้มันก็เข้านะคะ
ใช่แล้วเราก็คิดท่อนฮุกใหม่แต่ว่าท่อนฮุกเราไม่ได้คิดหรอกเราไปดูท่าใน
ใช่
TikTok มานะคะพอดี
ใช่ค่ะ
เราต้องใช้ TikTok ให้เป็นประโยชน์นะคะ
ใช่ค่ะ เราอย่าเล่นอย่าดูอย่างเดียวนะคะ เราต้องใช้ให้มันเป็นประโยชน์ด้วยนะคะ
ใช่ค่
ใช
งั้น่
ะ
ค่ะ
เราจะมาลองเต้นใส่เพลงกันนะคะ ว่ามันจะเข้าไหมนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราร้องอาจจะไม่ตรงจังหวะไปบ้างเนาะ
เราร้องมั่วนะคะเพราะเราเป็นแดนเซอร์นะคะไม่ใช่นักร้องอาจจะร้องมั่วๆหน่อยนะ ได้แล้วค่ะได้ท่าแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปอันนั้นกัน
ฮะ
อะไรนะ
ไปอะไร
I can see you ไว้อะ
โอ้ยเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนแล้วค่ะ
คุณแม่ว่าเสียงเพี้ยน
คุณคือนักร้องเสียงเพี้ยนนะคะ
ส่งแต่รอบแรกเลยค่ะเอ้ยอาจจะได้เข้ารอบก็ได้เด้อ
เสียเงินทองไม่ตายหากจะหามันคงไม่สายหากจะเสียเธอไปก็ตายเมื่อคุณหัวใจล่มละลายคงคิดถึงแค่ลิงในเขาอยากให้เขานั้นมีแต่เราสุขที่ไหนมาแลกไม่เอาเอาโดนทิ้งไปแล้วต้องเขาได้ ฉันครั้งนี้ฉันก็จะทนไม่ได้นะหัวใจก็มีแต่โดนแต่รักเขาแรกยาวโดนไม่เกรียมตายทั้งปี
อย่าลืมกดไลค์
ไลค์กดแชร์กด
กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราทีมงาน ทีเคแดนซ์พิษณุโลกด้วยนะคะ แล้วมารอติดตามชมนะคะว่าคลิปหน้าคลิปต่อไปเราจะทำอะไรกันนะคะ
คลิปต่อไป
งั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
บ๊ายบาย
สวัสดีสองรอบ
ะ
ค่ะ